สายตาเบส ทำไมคะ สายตาเขา ทำไม อะไรอะไร เจ๊ก็หยอดเก่งนะไม่ได้หยอดเลยค่ะเพิ่งให้วันนี้วันเดียวเท่านั้นแหละ ให้แค่วันนี้วันเดียว
นายบอกว่าให้จนกว่าจะหายป่วย
ไหนพูดตอนไหนยังไม่พูดอะไรเลยเธอพูดเองฉันยังไม่ได้พูดอะไรเลย
<laughs> ครับ เอา
หอมจังเลยอ่ะ
เธอคือ นางฟ้า
หอมดีว่ะ
ที่เดินบนดิน
เจ๊ ใช้กินอะไร
อะไรนะ
หึ
เรียกอะไรนะเมื่อกี้
เจ๊ใช้กินอะไร
ใช้ อะไรวะมันชื่อกลิ่นอะไรวะก็อันเดียวกันกับของนุกนั่นแหละพี่บิมซื้อมาให้
ใช่ไหม หอมอ่ะหอมหอมหอม
ว่ามา ไม่ได้ฉีดนะเนี่ย
เอา <laughs> ลอยหอมเสยเอา โอ้ยยังไม่ยังล่ะฉันว่าแต่เธอ
ไม่ได้ฉีดไม่ฉีด พอไหม
อืม
มันติดโดนขนาดไม่ได้ฉีดเลยนี่ฉีดเต็มปุ่นอ่ะมือว่าน
หอมว่ะ หอมว่ะ หอมแบบน่าหลงไหลมากเลยแบบกินเนี่ย เอาจริงๆหอมจริงๆหอมจริงๆทุกคน
เหรอ
หอม
แต่หัวปั๊มมันพัง
ใช่ไหม
มาดามฟินสีดำ
อ๋อ ดมไหมเนี่ย กลิ่นผู้ชายอะเนาะ เนาะกลิ่นผู้ชายกลิ่นผู้ชาย
กลิ่นผู้ชายเนาะ
<laughs> อะไร อะไร อะไร
มันเป็นแปลกๆไงไม่รู้อะกลิ่นผู้ชายเนาะ
ก็กลิ่นผู้ชายไหมล่ะ
อืม
ก็น้ำหอมกลิ่นผู้ชายมันก็จะเป็นแบบนั้น
มันจะพูดเชี่ยวชาญเรื่องกลิ่น
ไม่ใช่เน้นเน้น
สายแนนพอแล้วลูก
เน้น ไม่เน้นเน้นชอบดมน้ำหอมเน้นไม่รู้ว่าทำไมเน้นชอบไหมเน้นชอบอะไรที่หอมหอมอ่ะเน้นไม่รู้ว่าทำไมเช่นน้ำหอมอย่างเงี้ยแบบเวลาเดินผ่านแบบมันหอมปุ๊บมันสิเหลียวหลังน้ำเลยแหมไม่รู้ว่าเป็นหยังแหม
อืม นี่
ใช่มันหอมจริงๆนะ
ดมดาบข่อยบ่หอมเด้
หอมอีหลีหอมอีหลี มันหอมจริงๆนะ ถ้าสมมุติว่าผู้หญิงฉีดมันจะเป็นยังไงวะ
เขามีสองขวดมีอีกขวดหนึ่งสีเขียว หอมเหมือนกัน
ไม่นะว่ากลิ่นสีดำมันเหมือนผู้ชายดี
อืม
อันที่เนนดมเมื่อกี้หอม หอมเหมือนผู้ชายเลย จริงๆเธอฉันยังอยากขอดมอีกเลย <laughs> เฮ้ยมันเป็นยังไงมันเคยเลยอยากดมมา เอามาดมมาอีกเนี่ย
เออ พอแล้ว
<laughs> ไม่มันหอมอีหลี
จับมือเขาดิ
เธอมันหอมจริงเธอดมเธอเบิดดมมึงมันรู้สึกแบบ
มันดมบ่อยแล้วแหละ
มันรู้สึกแบบนี้ไหมแบบ มันสิแม่มันก็เป็นสิวะ มันก็หอมเดี๋ยววะเฮ้ยก็หอมเดี๋ยวมันหอมดีหลีเด้ อุ้ยเบสมันหอมจริงๆเบสมันหอมจริงๆหอมว่ะ
เอาไปใส่บ่ เอาไปใส่บ่เอาไปใส่บ่
อุ้ยเบสมันหอมจริงๆนะแบบมันเป็นแบบอีหยังที่แบบ มันสิแหมเบสบ่เข้าใจอ่ะเบสบ่เข้าใจแน่น่ะ
ข้างนี้
เบสบ่เข้าใจเอ้าเบสถือนี่ไว้เบสถือไว้ข้าวหนึ่ง
ทำท่าล้อจับมือเราซั้นล่ะ
พี่วี
<laughs> จักอีกว่านี้
พี่วีนั่งตรงนี้ของน้องทำไม ฉันจะให้เบสดมมันนี้ ตายตายแล้ว เดี๋ยว เราไม่ได้โฆษณาให้เขานะเรา
แกล้งจับมือเรา
อย่าพูดเสียงดังนะ น้องจะให้ดมอันนี้ดู
น้ำมันพราย เจอน้ำมันพรายบ่ล่ะ
คนอย่างเธอต้องเจอน้ำมันเกลือละลาย เดี๋ยวจะให้เบสดมอันนี้ อันนี้ก็หอม ถือโอกาสใส่ไปเลยแล้วกัน วันนี้ยังไม่ใส่น้ำหอมเลยเราต้องใส่น้ำหอมก่อน
เจอน้ำมันพรายแล้วสายแนนเจ้า
เธอต้องเจอน้ำมันปลายความโสดคือหัวใจ แค่ของฉัน กับแนนก็หอมนะแต่มันจะเป็นกลิ่นผู้หญิง เดี๋ยวให้มันสักพักก่อนให้มันติดเหงื่อ แต่มันจะเปลี่ยนไปน้ำเหงื่อเดี๋ยวของเธอเป็นเปลี่ยนไปน้ำเหงื่อบอก
บ่
แบบว่ามันจะเป็นกลิ่นเฉพาะโตไหมแบบคล้ายๆว่าสมมติว่าเหงื่อออกปุ๊บเป็นบองมันก็จะ
เป็นกลิ่นน้ำหอมติ
มันกลิ่นตัวเฮา คล้ายๆว่ามันเป็นกลิ่นหอมกลิ่นนี่เห็นบ่พอเหงื่อออกบ่ปุ๊บ เหงื่อออกแล้วบ่แล้วมันก็จะกลายเป็นกลิ่นตัวเองเห็นไหม
อืม
เธอเข้าใจฉันบ่เนี่ย
เข้าใจ
เธอบ่เข้าใจฉันหรอก เธอบ่เข้าใจฉัน เธอบ่เข้าใจฉันหรอก
วันมาฆบูชาพระสงฆ์จำนวน 1,250 รูป มาประชุมกันโดยมิได้นัดหมาย พระหมายไปไหน
ว่าไหนนัดมากไง
<laughs> โอ้ยเท่านี้ก็เอาเว้ย พระหมายไปไหน โดยมิได้นัดหมาย
อ๋อมันก็หอมเหรอบัตเตอร์เอากล่องนี้ด้วยเอา ไหนด้วย มันหอมจริงๆเลยมันหอมมากๆเลยนะเว้ย หอมอ่ะ เธออย่าแกล้งฉันสิฉันขอดมอีกหน่อยอ้าวพูดจริงๆมันหอมมากจริงๆเน็ต
เอาไปเล่นบ้านบ่
มันหอมอีหลีมันหอมอีหลีเว้ยมันก็หอมจริงๆวะเนี่ยไม่เคยเนี่ยไม่เคย
เขาบอกว่า ใช่ละ น้ำมันพรายมันไม่ใช่น้ำหอม
หรอ
เสียงหอมดังเข้ากล้อง
ได้ว่ะ
<laughs> เหรอ บ่ล่ะ
มันหอมจริงๆนะถ้ามันหอมคนละแบบนี้มือไหนก็
อืม
นี้
มาดามฟินต้องเข้าแหละสีดำนะครับ
ไม่เอา ไม่พูด
<laughs> มันมีหลายสีอยู่นะ
ไม่เอาเราไม่ได้โฆษณาให้เขา
เราไม่ได้โฆษณา
เออ เราไม่ได้โฆษณาให้เขาเราไม่ต้องพูด
อืม
ฉันดมเราเป็นฉันเป็นอยากถอดแหวนตั้งไหนก็ไม่รู้
น่า อยากเปย์ว่ะ <laughs> อยากเปย์ขึ้นมาทันทีเลยเหรอ
ออกไป
อ๋อเขาบอกว่าฉีดตรงไหนจะหอมตรงนั้นเพราะว่า
คน เอามันก็ต้องเป็นเรื่องสัตว์ตัว
ฉีดใส่หน้าผากค่ะพะนะ
เอาไหนมาดมหน้าผากสิ
<laughs> ไม่ได้ฉีด
เอาเหรอ จัดส่งให้เขากันเห็นของเขาเสียส่ง
ไม่หนวดไปเข้าคือเกากันนะว่ะ
โอ้มันคือโจรวะยังไม่หาเหตุ
มันยะขันย่ามโกนออกมันแข็งไงเออมันเจ็บอะ ต่อมันเจ็บ
คาราเมลอะไร
อันนี้จะไม่มีมูเล่นวะ จะไม่มีมูเล่นมันวะ มาเล่นแน่นบ่
หืม
มาเล่นน้ำหอมแน่นบ่
น้ำหอมอะไร
น้ำหอมอ่ะ
น้ำหอมอะไรเหรอ
บอกไม่ได้เพราะเราไม่ได้โฆษณาให้เขา
อ๋อ พี่ก็มีน้ำหอมอ่ะ
มีไหมมาดมหน่อย
<laughs> ดมหน่อย
พี่ฉีดหน้าผากแต่ต้องดมที่ดากพี่นะ
อย่า พี่มีเราไม่อยากดมดาก
เพราะว่ามันจะซึมไปออกไป
อย่า น้ำหอมบ่ายังจีหน้าผากไปเดดมอยู่ดากไปได้ไหมเว้ย เว้ย
หอมรุ่นไหมไหม
เว้ย ก็อยากใส่รุ่นเก่าเขาว่าเอาหลกรุ่นใหม่บอกเลย
ฉีดหน้าผากหอมยันดากเลยทีเดียว
อย่าต้องฉีดเดียดแต่พี่แหม
น้ำหอมพี่
ให้สีดากดมหน้าผากก็เอือไม่เอา พี่ไม่เอาอย่ามา หอมจัง
หืม หืม
<coughs> พี่มีอะไรให้น้องกินไหม มีอะไรให้น้องกินไหม
ไม่มี อยากฟังเพลงคนบอกคนมีเสน่ห์ไหม
อันนั้นคือ
เฮ้ยเธอทำไมตัวเธอจึงดำดำ
<laughs>
ผมแม่งามครับ
อุ้ย
พี่วีหนัก 65นะ
เธอ
ฮะ
65
67
ไปกันนะคะทุกคน
ยังไงจะไล่
ปีสองขนาดสองดี
พี่วีเคยผอมเท่าผม
ไม่เคยอะผอมมันก็ผอมไป คุณ
65
คุณอย่างนี้โอเคแล้วโอเคไหมมา
โคตรเท่เลยตอนนี้หุ่นพี่วีอะ
เออมันโอเคแล้ว
จริงๆ ผมแม่งโคตรอยากได้10
พี่ว่า
กิโลอ่ะ
ห่างกันหมองไหนมึงดูโอเต้เนี่ยมันพี่พีแต่ว่าห่างกันหมองไหนคุณ
55
ไปเอ้ยอย่าทำน้อง ก็อยากรู้ว่าหุ่นในจอยกับหุ่นในพี่ห่างกันหม่องใดเลยนี่คือเป็น
10 กิโล
ห่างกันหน่อย 10 กิโล
อันนี้65อันนี้55
ป้า
เดี๋ยวมาเวทเท่าไหร่
65 68 68นี่แหละ
68สูง
178ครับ
หนักกว่าพี่วีอีกเหรอ
น้ำหนัก
68
ทำไมดูเหมือนพี่วีหนากว่า
68สูง178อ่ะทำไมมีแต่เลข8 นั้นชอบเลข 8นะรู้ไหม
คนเลี้ยงหรอ
นั้นชอบเลข8นั้นอยากหนักสัก8 ขีดอ่ะ
อืม
มีหวีไหมตอนนี้มีหวีไหม
ไม่มีหวีค่ะ
อันนี้ก็นะครับ
ผู้หายพกหวีผู้ดีพกแวนไหม
ผู้ให้อีหลีพกทั้งหวีพกทั้งแว่น
เจ้าพกเอียง
มันพูดไม่ได้
ทำไมอ่ะ
มันพูดไม่ได้ไม่ใช่แนวมาพูดออกสื่อ
ทำไมอ่ะ ภาษาพกหวีกับแวนนี่สิมันเป็นอย่างมันพกยากติ
อืม
ฮะ เฮียดมน้ำหอมสายแนนมั่ง สายแนนไม่ได้ เขาเรียกอะไรล่ะสายแนน
ฉีดตรงไหน
ที่ข้อมือค่ะกับซอกหู
ซอกไหน ดมหน่อย
เอามือดีกว่าบอ
<laughs>
ส่วนมากจะฉีดน้ำหอมจะฉีดตรงนี้แล้วก็ตรงนี้นะคะ ให้อัน อย่าทิ้งคนดูนะพนะเธอมันก็บอกแบบนี้ล่ะ <laughs> อย่าทิ้งคนดูนะมันก็วางสั่นเนาะปะเนาะ
อืม
เอเวดีขึ้นแล้วค่ะ
ดีขึ้นแล้วครับ
ให้เฮียดมน้ำหอมหน่อยว่าหอมเปล่า
เอ้ยมาดมดิไหนมาดมสิ
ดมอยู่ตรงมือ ดมอยู่ตรงมือค่ะตรงนี้มันดมไม่ได้ค่ะตรงนี้มันดมไม่ได้เธอก็เลยเนาะ
เขยเขินเขยเขิน
ตอแหลอะไรพี่นะ
นั่นชอบให้พี่วีพูดพี่วีก็ไม่พูดสักทีเนาะน้องก็รอให้พี่วีพูดอยู่
ที่ไม่พูด
วิธีดม สารเคมีเขาให้ดมแบบนี้
ใช่ไหม
ใช่
คือไปจุแขนเขาขักจะมากันนี้
เนี่ยผัดมา
หอมปะ
หอม
เอาของเธอมาดู
มันเหยไปแล้วเนาะมันติดอยู่นี่
ข่อยได้กินแต่เงินข่อยนะตอนนี้ ข่อยได้กินแต่แบงค์ร้อยตอนนี้ หอมเงินจังเลย
ครับ หิวอีกแล้วแหละพี่แนท หิวข้าวอีก พาเขาไปกินปลาเผา
เดี๋ยวน้องไปกินขออนุญาตไปกินปลาเผาก่อนนะโอ้นั่นปวดหัวว่ะ รู้สึกว่านั่นหัวร้ายเกินไปอ่ะ
แม่น
นี่นั่นหัวเราะตั้งแต่มากป่ะนะว่าข้างในเศร้าหัวเราะอยู่ในไหแท้ๆข่อย ปวดหัวน้ำไหลไปพิ้งเอียงกับลูก นั่งดีๆก่อน อยู่จังหวัดขอนแก่นเจ้าค่ะ
เอาอีกแล้วสีใส่อีกแล้ว
หายเจ็บท้อง
โอ้
ทรงผม
ผัวผู้สาวคู่นี้กันเลยเด้อ
อยากฟัง พูดใหม่ค่ะเพื่อนกันค่ะพูดใหม่อย่า
เป็นเพื่อนกันก็บอกเขาไปสิ
แต่ว่าหนูอ่ะไม่เคยเรียกเพื่อนว่าตัวเองนะแล้วก็หนูก็ไม่เคยเรียกคนดีด้วยอ่ะไม่เคยโดนแฟนเรียกคนดีเลยอ่ะ
ว่าผู้บ่าวผู้สาวค่ะ
หนูเป็นอะไรเด็ก
น้องค่ะมาถ่าย พี่สายกับพี่เบสพี่เบสอายุ30ค่ะ
อืม
สายแนนอายุ25ค่ะ
อืม
ห่างกัน5 ปีเองเป็นเพื่อนกันได้
โอ้บาปข่อยเนาะเฒ่านี่
แนนทำอะไรคะแนนทำปลายผมสีชมพูต้องสวยแน่นอนแนนเคยทำสีไอ้นั่นด้วยนะ สีน้ำเงินกับสีแดงเอ้ยสีน้ำเงินกับสีชมพู
ประตูเล็ก
ใช่ค่ะแน
งานเสื้อมาที่โอม
นทำสีชมพู
ประตูมันเล็ก
กับสี
ช่วยด้วย
น้ำเงินค่ะทำสลับกัน
ปลาซิวเข้าประตูไม่ได้
ช่วงหนึ่งอ่ะ
ประตูมันเล็ก
มีคนทำผม
เฮ้ยน้องไปทำ น้องไปทำผมปลายผมสีชมพู สวยปะ
หึ อะไรนะ
ปลายผมสีชมพูนี่
สีชมพู อืมเนี่ยโอ้มันนอกมันนอก
บ้านนอกครับหลังเขา
น่ะไอพี่
มันนอกมันนอก
น้องชอบเฮ้ยน้องอยากทำมีแต่คนชมน้องชอบแบบนี้
หลังเขา
น้องชอบจังเลย
ชอบให้ด่า
มันนอกมันนอกโลโซไซติ
คนมีความรักมักจะดูเด็กลงไปนิดนึง
ปัญญาอ่อนมากกว่า
พี่นุ๊กพี่ปายถ่ายรายการค่ะ พี่แนนอายุ27พี่เบสอายุ27ไม่คนตอบแทนหรอวะ
ถ้างั้นพี่จะใส่วิก
เนี่ยหินเหล็กไฟ
ไปแล้ว
หล่อจังเลย ร้องเพลงจับท้ายให้น้องฟังหน่อย
พี่ปุกปุยครับ
ขอบคุณค่ะ
ตุกตุก
ยาวา
ใจ สู
สู้ห้รือเปล่า
หรือเปล่า
ไว้ไม่บอกมา กีตาร์โซโล่กีตาร์ โอกาสของผู้กล้า ศรัทธา ไม่มีทอง
ไปว่าขึ้นย่ายที่ตังมากกว่าตอนนี้
คือยายสีตางอ่ะอ้าวขอบคุณที่บุกไปด้วยนะคะสำหรับกีตาร์ให้พี่บีนะคะพี่บีก็อยากได้กีตาร์พอดีเลย เรื่องราวมากมายบีบคั้นนะใกล้เลยใจโอ
เอาละ ไอ้เธอนั่นคือนางแมวยั่วสวรรค์
ไอ้เธอมันคือปีศาจเซ็กซี่
สัตว์หุ่นเซ็กซี่
เธอกินพุด
เธอกินลาบเท้าเป็นอาหาร
อ้าวใส่ไหนพี่ต้องกินไข่ผำน้ำ <laughs> อุ้ยทำไมรักโดนใจมันกลายเป็นสีดำอ่ะ
ฮะ
กลายเป็นสีเทา
ไอ้มันแปลงร่าง
ก็ฉันปวดหัว หนูโอเคไหมลูก
ราชาเพลงป๊อป
ไอวี
ราชาเพลงป๊อป
เป็นหยังเจ้ายังต้องรอแค่เจ้าชายดังที่อสูรรักกายก็ฮักเจ้าแย้งมาแพ้กัน พี่วี
ว่า
จี้หอยนั้นฟังนะโอเด
เดี๋ยว
เด้เพื่อนเอ่ยคือจังเคยกันอันละสังสรรค์กันจักวางในเวลา
เพื่อน ฮัด ฮัด จัดจัดจัด ฮัดฮัดฮัด
สิทธิ์ผมนำสิทธิ์ผมนำ
ว่างๆมาแก้ม
สิทธิ์ผม
ร่วมกันบรรยากาศดูหน้าหลายคนมาถึงเล่นลมเย็นๆได้พัดผ่าน
ฮัดฮัด ฮัด ไปไป พี่เสด็จ
จะแม่เราเอาใส่กล่องมันอยู่บอก
ไม่ พี่โป้งหินเหล็กไฟ
พี่โป้ง
พี่พง
พี่โป้ง
ไม่รู้
เอาเราไม่ใช่สายนี้ไงอาจจะผิดพลาดบ้างก็
สายไหน
ไม่เป็นไรฮะ
พี่โป้งไงพี่โป่ง
พี่โป่งพี่โป่ง
พี่โป่งพี่โป่ง
พี่โป่งหินเหล็ก
เชิญเลยค่ะพี่วีก็หยับออกหน่อยมันเป็นทางเดิน
พี่โป่ง
ไม่ใช่ทางผ่าน
อ๋อพี่เป็นทางผ่านไง
เขาแต่งตัวแล้วเขาจะไปเล่นคอนเสิร์ต
หนาวหนาวหนาวแอร์
หนาวแล้วค่ะเอามาเอาถอดเสื้อเขาก็ได้
พูดเองนะ
มาทำ กับบ่มีหงบ่มีหามฉันเลยเนาะ พูดเองนะอาจารย์
เออเท่ว่ะชอบ
โอ้ยพี่วีน้องกลัว
เมื่อตอนฉัน5-6 ขวบอะหลังบ้าน
<laughs>
เอาซะแบบข่อยกลับกล่องมาท่านน่ะเจ้าเบาอ่ะ หนูทำอะไรลูก
พับผ้า
ไม่ค่อนหูผู้ดีแท้
เอ้ามงกุฎพี่หาย
เบิ่งเสียเรียบร้อย อยู่บ้านก็จะพับผ้าร้อยมาลัย
ครับเราจะไปเอาชนะกันอยู่ครับ
บ้านนี้
ไปทวนเพลงนะทวนเพลงบ้านถึงนะ
พูดแล้วไปทวนเพลงบ้านจริงนะเราอ่ะทวนหรือยัง
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
บอกซื่อ คอยจะได้เล่นพ่อไม่โออีกซะเนาะแล้วเราก็คิดยากใช่หรอ
ใช่
ได้ไหมความหมายไหมผู้อื่นกับไปหมดแล้วไหมแก๊บกับไปแล้วโอมกับไปแล้วออฟกับไปแล้วไงออฟแอมกับไปแล้วเหลือไอโออีกแล้ว
ใช่ใช่ใช่แต่นั้นต้องไปกับโอ
นั่นถ้า อยู่กับใครก็ดีหมดแล้ววะพี่โอก็แกก็โอเคนะ อย่าหัวเราะสิ ห่วย
เกอยู่แต่เราสะอาดสิ
แล้วก็โอเคอยู่แค่เราคิดสาก็มูซื้อแต่นั่นก็คิดสาให้กันหรอวะทุกคนใครได้เข้ากลุ่มพี่โอก็ถือว่าโชคดีมากเลย
ใช่
อันนี้เขาเจ้าให้ทำยังไงไปก็คือไปทีมหนึ่งเลยใช่ไหมนุกทีมหนึ่งเลยใช่ไหม
อันนี้เขาเรียกว่า
หัวเรือคนละทีมเลยใช่ไหมคะ
นี่ไงลูกทีมแล้วเนี่ยมีโบกัน
ไหน
บากัน
ทุกคนเนี่ย
ฮะ
โบ้ปะนี่
ใช่
นี่คือลูกทีมใช่ไหม
ใช่เนี่ยลูกทีมมีโบบนหัวนี่แหละ
สุดยอดสุดยอด
ไม่ป่ะ
เป็นธีมวันนี้
เป็นทีมเราต้อง
ตัวเองอยากกินเมลอน
เขาอยากกินไหมเดี๋ยวไปทำให้
มันกินได้ไหมวะมันเปรี้ยวไหม
ไม่ค่ะ
มันหวานเหรอ
กินไม่หล่ะเดี๋ยวพี่ทำให้
กินสิ
บาดมีดบาดมือมากไงมากเลย
แตงโมญี่ปุ่น กินไปทั่วเข้าไป ไม่กินหรอก
เอ้าสวัสดีครับไอพี่เสด็จ
น้องไป ทุกคนเขามาเขาก็เห็นพ่องเวิร์กว่าคนเดียวกันเบิดคือพี่เสดิร์ดไหมไอ้
จี้หอยยักษ์เพ่งครับ
โอเด็กยังเคยคือจังเคยกันหันละสั่งสั่นกัน
ขอไปแล้วขอไปแล้วอัดฮัด จัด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 
วางในเวลา
ฮัดฮัด
บางบาง
ฮัด
เราสาว
อาบาแก้ม
ฮัดฮัด
เราเป็นหินเหล็กไฟอยู่หมด
ห่วมกันบรรยากาศอยู่ใน
แล้วว่าแล้วเป็นปิดโปงเนี่ยก็
ขึ้นมา ถึงเละ เย็นเย็นได้ทักทายแล้วเด็กเด็ก แบบ
โอ้แล้วเป็น
พอละเดี๋ยวจะแบน
แดง ก็ต้องคันนี้อ่ะ
เอาพี่แนะ กินด้วยได้ไหม
ให้น้องไปพักผ่อนค่ะเหนื่อยน้องเหนื่อย
อยู่ข้างหน้าเต็มโอเคหน้าโต๊ะสนุก
โอเคค่ะเดี๋ยวน้องมานะคะไปแล้วนะคะทุกคน บ๊ายบายค่ะ
นี่
ไปแล้วนะคะ <laughs> ขอบคุณทุกคนด้วยนะคะที่เข้ามาดูกันนะคะเดี๋ยววันหลังค่อยไล่ใหม่นะคะวันนี้น้องไปแล้วนะบ๊ายบายค่ะ ฝันดีนะคะทุกคน
ไม่ต่างจะ5-6 ขวบอะ
ให้ปายฝันดีดีกว่าปายลาให้พี่แนนหน่อยค่ะ บ๊ายบายให้พี่แนนหน่อยนะคะ อ่ะ
จะ5-6 ขวบหลังบ้านอยู่ในบ้านจิ๋วๆอะ
ก็สวัสดีครับสวัสดีทุกๆคนนะครับ ทางไลฟ์สดของพี่แนนสวัสดี
จะพาน้องไปนะ
8,100 ท่านที่อยู่ตรงนี้นะครับยังไงวันนี้ก็
ไปลากไปไปคืนไม้แล้วเราถือ
ฝันดีกันทุกคนเลยนะครับ ฝันดีตอน สองทุ่ม 20 นาที
เดี๋ยวคือไปนอนไว้เดี๋ยวมา
ก็ไม่เป็นไรก็บอกฝันดีไว้ก่อนนะครับทุกคน ก็ยังไงฝากติดตามพี่สาวสวยๆคนนี้ด้วยนะครับ พี่ก็เป็น
หนูพูดดีมาก
พี่ที่น่ารักคนหนึ่งครับ แต่ก็น่ารักนิดนึงครับ
เอา500ไป
เอาละเอาได้500
โอเคครับ
ก็ฝัน